อยู่ตลาดรังสิตครับเดี๋ยวจะไปดูตลาดพระเครื่องกัน ครับผม ตลาดพระเครื่องครับอยู่ตรงนี้มันเป็นลานจอดรถ ชั้นบนลานจอดรถกำลังอยู่ตรงข้ามกับ รังสิตอพาร์ตเมนต์ฮะฝั่งนู้นก็เป็นตลาดรังสิตด้านหลัง วันนี้มีนัด ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรตลาดนัดทุกวันที่เท่าไหร่ครับที่นี่ ทุกวันจันทร์เนี่ย มีทุกวันจันทร์ ตลาดพระเครื่อง ครับใหญ่มากครับเดี๋ยวใครเพื่อนๆใครสนใจก็เข้ามาดู ครับผม อยู่ตรงข้ามอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ ตลาดนัดพระเครื่องรังสิตนะเปิดทุกวันจันทร์ เสียตังค์แน่นะ มาเลือกดูฮะถ้าชอบพระเครื่อง นี่เป็นสี่ซ่าห้าร้อยแผง วันนี้ขายเส้นเท่าไหร่จ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาท นี่ก็ผักโต๊ะ เส้นสองร้อยห้าสิบบาท แบบแถบรูดได้ อ๋ออันนี้มันรูดไม่ได้เส้นยาว อันนี้ห้าสิบบาท แผงผ้ามีวันทุกวันจันทร์อยากดูก็มาดูเองครับผมจะไม่ไปส่องตามแผงนะมันเยอะ เป็นร้อยร้อยพันพันแผงครับมันต้องเพื่อนเพื่อนสนใจก็มาดูกันเองครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างสนใจไม่เหมือนกันเมื่อกี้ผมก็ไปดูสร้อยก็ ซื้อสร้อยเชือกเทียนสร้อยเชือกอะไรเงี้ย มาแขวนพระพระครับ ครับผมเยอะครับดูดิ มันเป็นข้างบนเป็นลานจอดรถ ข้างล่างก็ทำเป็นแผงพระเนี่ยใหญ่มากครับ มาดูกันเองครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวฝั่งนี้แหละ นี่ กินข้าวอยู่ฝั่งนี้ครับผมฝั่งนู้นก็ตลาดสด มาครับ ใครว่างก็มากัน ฝั่งตรงข้ามตลาดมันดิมีของกินเยอะแยะ ตลาดพระตรงนี้ เดี๋ยวกินราดหน้าเนี่ยครับ ของกินเยอะแยะฮะ มาก็มาแวะกินฮะ ตรงนี้ฝั่งนู้นตลาดสด ที่จอดรถไม่มีเมื่อกี้วนหาที่จอดรถไม่ได้ต้องขึ้นตรงนี้ขึ้นชั้นบนนี่มีที่จอดรถ ชั้นบนจอดเสียตังค์ ครับผม มาแล้วครับกับข้าว เราเดินข้ามมาที่กินข้าวเมื่อกี้เป็นตลาดสดรังสิตมีสองสองอาคาร ฝั่งนั้น ผมจอดรถตรงนี้ก็ได้ อาจจะรถเสียตังค์ครับ หรือจะวนจอดในตลาดก็ได้ครับ ปลาท่องโกมีข้าวต้ม มีเป็ดมีไก่โอ้ แต่ต้องมา ต้องมาซื้อตรง ไหว้เจ้า ตรงนี้ขายของใช้ อาคารนู้นตลาดสดอาคารนี้ของใช้ ใหญ่ครับ เป็นเลี่ยมพระครับตัวนี้ มุมตลาดสองก็ กรอบพระเนาะกรอบพระเลี่ยมพระ อืมครับเลี่ยมพระ ทะลุออกมาจากตลาดครับผม ตรงนี้เป็น ที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นไอ้พวกกรอบเลี่ยมพระเขาเรียกว่าเรือนพระรังสิต ตรงนั้นตลาดเป็นของ พวกเสื้อผ้าอ่าตรงนู้นตลาดสดแล้วตรงนู้นที่เป็นตลาด พระเครื่องที่ขายพระเครื่องกันเป็นลานจอดรถนะ เนี่ยผมเดินมาทางนี้ จอดรถไปทางนี้ก็ได้ครับไม่ต้องเสียตังค์